สวัสดีครับ วันนี้คนที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับ นี่ก็วันเสาร์นะครับเนาะ วันพักผ่อนใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะคลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ คุณลุงใจดีให้แนวทางมาแล้ว แนวทางดีๆแม่นๆนะครับ จากคุณลุงใจดี ส่วนช่วง สายๆก็ลงแนวทางของ หวยซองลับไปแล้วนะครับเนาะใครเป็น เอฟ ซี หวยซองลับ ไปดูเลขวิ่งดีๆแม่นๆ ก็เข้าไปรับชมได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้เป็นของ คุณลุงใจดีนะครับ รัฐบาลไทยครับเนาะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะออกตรงกับวันเสาร์อีกแล้ว วันหยุดอีกแล้ว ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าพี่เขาจะเบิ้ลนะครับเนาะเป็นหวยสัญจรนะครับเนาะ จะเบิ้ลก็พอออกตัวไหนก็ออกไปครับเนาะพอได้ลุ้นมั่ง แต่อย่าเบิ้ลครับเนาะ จะเบิ้ลถึงสามงวดซ้อนไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกันวันนี้หวยสัญจรที่ภาคใต้บ้านเรานะครับเนาะ ที่พังงาที่จังหวัดพังงาครับเนาะถ้าจำไม่ผิด ก็ ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะฝ่าสัญจร สัญจรขอให้เป็นแค่ทางผ่านนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่ฟาร์มจระเข้นะครับเนาะ ฟาร์มจระเข้แล้วก็ แวะให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ ก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป พาชมเขาแสดงจระเข้เสร็จก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับก็ได้แนวทางผู้ได้ในตัวเหมือนเดิมเป็นไปที่แนวทางนะครับเนาะ เผื่อบางคนยังไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะทำงาน เลิกงานมาก็พักผ่อนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ถือว่าเปิดหูเปิดตานะครับเนาะ ดูธรรมชาติดูโน่นดูนี่ชมนกชมไม้ไปนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะนานๆมองหน้ากันนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะทุกเซียนทุกอาจารย์ให้แนวทางมาก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆคนนะครับเนาะ ไม่ได้ออกหน้าจอนะครับเนาะอยู่เบื้องหลัง ให้แนวทางมาอย่างเดียวก็พอก็ขอบคุณครั้งนึงครับเนาะ เอฟ ซี จะได้หาเป็นข้อมูลไปช่วงนี้หาข้อมูลไปก่อนครับเนาะ เอฟ ซี ที่เป็นของรัฐบาลไทยนะครับ หาข้อมูลกันไปก่อน อีก ไม่กี่วันนะครับเนาะเสาร์หน้านะครับเนาะเสาร์หน้าอีก หกเจ็ด วันโดยประมาณ เดือนนี้มีน้อยครับเนาะเดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวันเร็วนิดนึงนะครับเร็วนิดนึง ก็ย้ำนะครับเนาะใครมีข้อมูลหาข้อมูลได้แล้วอยากให้ จัดเลยว่าหยิบจับลอตเตอรี่หรือว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่ครับเนาะอยากให้จัดเลยถ้าใคร หาข้อมูลว่าดีพอแล้วเด็ดพอแล้วมั่นใจแล้วว่าตัวนี้แน่นอนก็ให้จัดเลย อย่ารอวันหวยออกนะครับเนาะถ้ารอวันหวยออก น่าจะโครงการหารสองน่าจะมีแน่นอนครับเนาะโครงการคนละครึ่งไม่น่าพลาดนะครับเนาะ โครงการคนละครึ่งเยอะด้วยนะครับเนาะเยอะด้วย แต่มี เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าเขาไม่สนใจครับเนาะรัฐบาลไทย เขาไลน์มา ด้วยว่า อยากให้ลงฮานอยลงลาวให้ตลอด เพราะซื้อง่ายดีครับเนาะเป็นแนวทางเขาบอก รัฐบาลไทยซื้อยากเขาบอก ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ใครมีข้อมูลแล้วหาจัดเลยนะครับเนาะจัดเลยมันจะรอวันสุดท้าย ลอตเตอรี่ก็รีบจับนะครับจะได้ มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับของคุณลุงใจดีงวดที่แล้ว งวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บนล่างเด่นเก้ารองศูนย์นะครับ เด่นเก้ารองศูนย์จับคู่ให้นะครับเนาะ ศูนย์ก็เข้าเต็มๆครับนะเข้าตัวรองนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์จับให้แค่สามคู่นะครับเนาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าเข้าเป๊ะเลยครับเนาะชุดรอง ชุดเด่นแกเด่นเก้านะครับจับคู่ให้สี่คู่เลยแกมั่นใจเก้ามากเก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด แกมั่นใจ แล้วก็ศูนย์ เก้าด้วยครับเนาะศูนย์ เก้าด้วยบรรดาหลักเก้ามีอยู่มีอยู่ห้าคู่เลยนะครับ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปดแล้วก็ศูนย์ เก้า ห้าคู่เลยแกชอบเก้ามาก ศูนย์แกเน้นไปที่สอง สองคู่ครับเนาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม รวมรวมทั้งศูนย์ เก้าก็เป็นสามคู่ครับเนาะเก้า ศูนย์ เก้าก็คือจับตัวเลขเด่นประกบกันครับเนาะเผื่อมันแอบกอดคอกันมาประมาณนี้ จะเน้นให้เก้า ห้า ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ ก็เข้าศูนย์ ห้าเต็มๆนะครับเนาะแต่เป็นตัวกลับเต็มๆเลย ถามแกแกบอกได้ครับเนาะแกบอกได้พอสมควรแกบอกก็ดีใจด้วยเนาะดีใจกับคุณลุงด้วย คุณลุงให้แนวทางมาเมื่อวานตอนเย็นๆครับเนาะ โทรไปแล้วคุณลุงไม่ได้รับนะครับเนาะโทรไปตาม แล้วก็เลยโทรไปเมื่อวานอีกรอบหนึ่งก็ได้มาแล้วนะครับเนาะได้มาแล้ว ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเนาะแนวทางดีๆเป็นแม่นมาฝาก เอฟ ซี นะครับเผื่อมีคนไหนชอบเหมือนคุณลุงก็จะได้ไปจัดนะครับ จะได้ไปจัดขอให้มีโชคมีลาภอีกนะครับเนาะคุณลุง วันนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปกดละแคปเหมือนเดิมวันนี้ขอให้เข้าอีกนะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขอให้เข้าอีกเหมือนเดิมสัญจงสัญจรไม่สนนะครับเนาะฝากไปให้ได้ งวดนี้นะครับบนล่างนะครับเด่นหนึ่งรองสอง เด่นหนึ่งรองสอง จับคู่นะครับ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดแกชอบหนึ่งมากครับเนาะ ก็ถ้าสองมาก็สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะครับเนาะตอนนี้ไม่รู้หวยตัวไหนดังมีกระแสมาแล้วไม่รู้ครับเนาะถ้าใครรู้ก็ก็เป็นบอกกันได้นะครับเนาะ ตัวไหนมาแรงตัวไหน ตอนนี้นำโด่งอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าหวยตัวไหนมาแรงครับเนาะที่เคยผ่านๆมาตัวไหนแบบ ชนกันหลายสำนักหลายอาจารย์ส่วนใหญ่บางทีไม่มาครับเนาะ แต่บางทีก็มาแต่โอกาสมา ที่ผ่านมาเห็นมีน้อยครับเนาะถ้าแบบเข้าวินมาชนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะหลายๆสำนัก ส่วนใหญ่จะวืดนะครับเนาะจะวืด นานๆจะมาทีเหมือนสับขาหลอกนะครับเนาะเหมือนสับขาหลอก ก็ เจ็ดคู่นี้นะครับคุณลุงใจดีให้เน้นที่ถ้าหลักหนึ่งมานะครับเนาะคุณลุงเน้นที่หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับสองคู่ หนึ่งหกหนึ่งเก้าสองคู่เท่านั้น แต่ถ้าเป็นสองมาแกชอบสองเก้าคู่เดียวนะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะน่าจะพอมองออกนะครับ ทวนกันนะครับ ของคุณลุงใจดีเลขเด่น เลขเด่นตัวเน้นนะครับคือหนึ่งหกหนึ่งเก้า แล้วก็สองเก้านะครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้าสองเก้า หลักหนึ่งให้สามคู่ให้สี่คู่นะครับเนาะ เน้นให้สองคู่ ส่วนหลักสองจับคู่ให้สามคู่เน้นคู่เดียวนะครับเนาะสองเก้าเลยสองเก้าเลขสวยนะครับเนาะเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะเลขเดือนดีเหมือนกัน ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางคุณลุงใจดีถ้าใครฟังไม่ถนัดจดไม่ทันก็คนที่สะดวกจดก็ ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ส่วนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะก็มีคนลุงคนป้าฟังอยู่ แคปไม่เป็นสะดวกจดมากกว่าประมาณนี้ ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดเลยนะครับ สำหรับคนที่สะดวกจดครับเนาะ คนเราสะดวกไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันไม่ได้ ก็เหมือนเดิมครับท้ายคลิปสำหรับคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเฮงๆรวยๆยังไม่เคยถูกหวยก็ งวดนี้ปลดล็อกให้ได้ครับเนาะปลดล็อกให้ได้ เอาคืนครับเนาะสัญจรไม่สนครับเนาะเอาคืนให้ได้ บางคนไม่ถูกมาหลายงวดครับเนาะ บ่าวสารคามก็หลายงวดเหมือนกันครับเนาะงวดนี้เอาคืนครับเนาะงวดนี้เอาคืน เข้าตัวเน้นๆเลยครับเนาะจะได้หนักๆส่วนตัวบ่าวสารคามถ้าเวลาลงทุนบ่าวสารคามจะหนักตัวเน้นนะครับส่วนตัวบ่าวสารคามนะครับเนาะคนอื่นยังไงไม่รู้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้ที่นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ